สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว วัยรุ่นหัดทำนานะครับ มาครับวันนี้ผมจะพามาชมวิวบรรยากาศ มะลิ105หว่านแห้งนะครับแถวสุพรรณดูครับมะลิ105แถวสุพรรณบุรีบ้านผม ก็ตามบรรยากาศเลยครับ เป็นไงครับ สูงดีไหมครับมะลิ บ้านผมได้ต้นกันแค่นี้แหละครับตอนเนี้ย ปีนี้ก็ตามสภาพเลยครับ จะมีน้ำไม่มีน้ำก็ฝนไม่ตกเลยครับแรงมากก็เลยตามภาพอย่างนี้เลยครับ ทำ ตามใจเทวดานะครับ จะตกมาให้หรือเปล่าก็ดูเอาครับ นี่ผมหว่านเมื่อวันที่1ถึง20สิงหานะครับ ก็จะมีลักษณะข้าวดังภาพที่เห็นนี้เลยนะครับ ข้าวมะลิ105จะทำให้ มีข้าวมากกว่ามีหญ้านะครับคอนเทนต์ผมหว่านแห้งก็ มีหญ้าน้อยได้ครับถ้าเราทำถูกจังหวะนะครับ ถ้าเป็นแถวภาคกลางผมก็จะแนะนำให้หว่านแห้งใน เดือน สิงหานะครับไม่เกินวันที่15สิงหานะครับจะทำให้ข้าว ขึ้นสวย ตั้งต้นดีหญ้าน้อยนะครับถ้าเราทำก่อนสิงหา ผมเคยทำแล้วครับถ้าทำก่อนสิงหาเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือ ข้าวมัน ต้นใหญ่ต้นสูงเกินไปครับ หลังจาก เข้าเดือน กันยาตุลา ฝนมันดีครับ ทำให้เกิดปัญหาใบมัน เฟื้อหรือใบสูงมากครับ เขียวใบสูงการเจริญเติบโตดีเกินไปครับทำให้ข้าว ช่วง สิ้นเดือนตุลาหรือพฤศจิกาการออกรวงใหญ่ครับแต่ เราได้ข้าวน้อยครับ ไร่หนึ่งก็ตกแค่เพียง40ถัง หรือ40กว่าถังเองครับ ของแต่ละเจ้านะครับ ถ้าถึงปุ๋ยถึงยาหน่อยใส่ปุ๋ยใส่ยามากก็ อาจจะได้ถึง60ถังนะครับถ้าไม่ชิงล้มซะก่อนหรือล้มราบน้ำหรือเน่าซะก่อนนะครับ แต่ถ้าเรามาปลูกใน วันที่1สิงหาหรือวันที่13หรือ12สิงหาหรือวันแม่เนี่ยนะครับ ผลดีของเขาก็คือ ถ้าฝนดีในเดือนกันยาหรือตุลาหรือประมาณกลางๆสิงหาฝนดีเราก็จะทำการ ฉีดยาในช่วงข้าว โตได้เลยครับฉีดเสร็จเราก็ทำการใส่ปุ๋ย ใส่ยาได้ตามปกติทำให้ข้าวเรา ไม่สูงมากครับใส่ปุ๋ยได้ไร่ละ10 ถึง 15 กิโลได้เลยครับโดยที่ ตอนช่วงตุลาสิ้นเดือนตุลาหรือพฤศจิกาข้าวก็จะไม่ล้มตั้งต้นแข็งแล้วก็ใบ ธงตั้งดีนะครับ ทำให้ข้าวสูงอยู่ประมาณหน้าอกนะครับอย่างสูงเลย แต่ถ้าเราทำก่อนสิงหา ผลที่ตามมาก็คือ ข้าวมัน สูงมากครับ สูงบางทีสูงท่วมหัวเลยครับ แม้แต่เราจะลงฉีดยาหว่านปุ๋ยก็ยังลำบากครับ แมลงกินเราก็ต้องทำใจว่าเราลงฉีดยังไงก็ไม่ถึงหรอกครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะนำมาฝากสำหรับ คนที่ หว่านแห้งหรือไม่มีน้ำนะครับ ก็ตามภาพเลยครับแล้วแต่ใครจะสะดวก จะใช้คาดรถขุบคาดหรือรถไถคาดหรือปั่น ก็ตามสะดวกนะครับ คือถ้าเป็นนาของตัวเองผมก็ ก่อนถึงเดือนสิงหาก็ฝนก็จะตกมาให้ตามปกติแล้วครับเราก็ทำการไถ ดินทิ้งไว้ก่อนครับ เพื่อฆ่าหญ้านะครับ จากนั้นก็รอวันที่1สิงหาถึง12สิงหาหรือไม่เกิน15สิงหานะครับค่อยหว่านแห้งครับแล้วปั่น ลองดูครับ แล้วผลผลิตพวกท่านก็จะเพิ่มมากขึ้น อันนี้สำหรับภาคกลางนะครับถ้าทางภาคอีสานก็ ให้ท่านมองเลยครับว่าฤดูหนาวของท่านหรือช่วงข้าวออกของพวกท่านน่ะ มันคือช่วงเดือนไหนนะครับ อย่างภาคกลางบางที สิ้นปียังไม่หนาวเลยครับ ก็เลยทำล่าช้ากันแต่ถ้าทางอีสานก็ ผมให้พวกท่านมองอย่างนี้ครับว่า พวกท่าน น้ำพวกท่านหรือว่าฝนพวกท่านตกช่วงเดือนไหนก็ ให้นับเอาครับว่าข้าวเราตอนออกรวงไปถึงตอนเริ่มปลูกเนี่ยให้ได้แค่120ถึง130วันครับไม่เกิน140วันครับยังไงก็อย่าให้เกิน140วันตั้งแต่เราหว่าน ตั้งแต่เรามีต้นครับนับตั้งแต่มีต้นอ่อนยันเก็บเกี่ยวไม่เกิน120ถึง130วันครับแล้วพวกท่านจะได้ผลผลิต ดีถึงเป้าหมายครับ บางทีอาจจะได้ถึงไร่ละ70ถังเลยนะครับ ถ้าเรา ใส่ปุ๋ยหรือบำรุงถูกนะครับ ปุ๋ยที่ผมเลือกใช้กับมะลิหว่านแห้งก็คือ15 5 20หรือ อันนี้คือเป็นสูตรนะครับแพงหน่อยแต่ก็ดีครับบางไม่แน่ก็18 8 8ครับอันนี้ก็ดีครับ หรือ16 16 8อันนี้ก็ดีครับอันนี้คือที่แนะนำนี่ปุ๋ยถูกๆนะครับหรือ16 8 8นะครับ และ ยูเรียผมจะไม่แนะนำให้ใส่เลยนะครับถ้าข้าวเจอสภาพอย่างที่ ผมถ่ายให้ดูนะครับแล้งครับถ้าเจอภาพอย่างนี้ฝนตกลงมาเต็มไร่เต็มนาอย่าใส่ยูเรียนะครับ ให้เอาสูตรมาผสมอย่างเดียวครับสูตรอะไรก็ได้นะครับที่ตัวหน้าเยอะหน่อยนะครับ อันนี้สำหรับ ข้าวที่เจอแล้งมานะครับถ้าใส่ยูเรียปัญหาที่เกิด ใบจะยุบครับยุบเป็นแผลรอยไหม้ครับเขาเรียกเชื้อรา ใบไหม้ใบยุบนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้แล้วครับเรื่องเชื้อราเรื่องอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปเรื่องยาเรื่องปุ๋ยอีกทีนะครับ อันนี้มาเพิ่งทำช่องนะครับเลย บอกพวกท่านเกี่ยวกับ การหว่านแห้งอันนี้ผมหว่านไว้อยู่ทั้งหมด30กว่าไร่นะครับหว่านแห้งของผม ก็ตามภาพอย่างนี้เลยครับเป็นสภาพแบบนี้หมดแล้วครับอันนี้ก็เพิ่งฉีดยาไปเมื่อวานนะครับ ก็จะออกเหลืองๆหน่อยยาที่ใช้ก็ผม ขึ้นรูปไว้แล้วนะครับว่ายาฆ่าหญ้าที่ผมใช้ผมก็ใช้ยาฆ่าหญ้าของการ หว่านน้ำตมเลยครับแต่ถ้าเป็นข้าวปีในการหว่านแห้งก็ให้ผสม 2D 4D เข้าไปนะครับหรือ บ้านเราเรียกว่าหมาแดงนั่นแหละครับ นะครับที่เป็นหมาตัวแดงๆห่อเงินๆนะครับ เราใช้กันทุกที่นะครับควรจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ให้ผสมยาที่ผมมีคลิปการ ฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่นะครับไปดูเอาครับยาตัวนั้นแหละครับแต่ให้มองชื่อสามัญนะครับไม่ได้ให้ไปมองชื่อยี่ห้อนะครับ อันนี้เรามาพูดกันต่อนะครับ เกี่ยวกับว่าการหว่านแห้งเนี่ยมันสบายนะครับสบายตรงไหนหนึ่ง เราหว่านแล้วเรา มีหุ้นส่วนกับเทวดานะครับ ถ้าเทวดาไม่ตกมาให้เราเราก็จะไม่ได้กินนะครับอย่างเช่นปีนี้ผมก็ ทำให้เต็มที่ของผมนะครับว่าจะได้กินหรือเปล่า แต่ตามภาพก็ภาวนาให้ฝนตกครับ แต่นี่ก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วแต่ก็ฝนยังไม่มีเลยครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะแนะนำอีกตัวก็คือ ข้าวปีเนี่ยครับ เขาจะเป็นพวก กาบใบแห้งหรือ กาบใบไหม้เนี่ย ง่ายนะครับ ถ้าโดนเชื้อรา หรือโดนช่วงฝนกับหมอกลงพร้อมกันเนี่ยนะครับ ให้ป้องกันด้วยเชื้อราไว้เยอะๆนะครับช่วงท้ายๆแล้วปัญหาหักคอรวงเนี่ย เกิดจากช่วงระยะต้นกลมเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหนอนกันไว้ก่อนข้าวท้องครับ ปัญหาที่เกิดก็คือเน่าคอรวงครับ จากภาพที่เห็นนี่ก็คือข้าวที่บำรุง ด้วยปุ๋ยและยามากเกินไปนะครับ แล้วก็ทำข้าวอายุ มากไปนะครับนี่คือภาพข้าวเมื่อปีที่แล้วผมที่ทำ ด้วยอายุ7เดือนนะครับข้าวมะลิ105นี่ครับเหมือนผลผลิตจะได้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วภาพที่เห็นนี่คือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเข้าแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่จะตามมาก็คือเม็ดลายเม็ดดำหรือเม็ดลีบเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ผลผลิตลดลง หรืออาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยวกันเลยนะครับแต่อันนี้ผลผลิตก็ลดลงเยอะครับ ทำให้กำไรเราเหลือน้อย ถ้าท่านใดชอบความรู้ต่างๆกับการทำคลิปของผมก็กดติดตามด้วยนะครับอันนี้ผมมาเล่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกท่านให้ฟังว่าการทำข้าวปีนั้น ถ้าเราใส่ใจและดูแลมากไป มันก็จะเป็นอย่างภาพที่สุดท้ายที่ผมให้พวกท่านได้เห็นนี่แหละครับ เพราะว่าข้าวปี เขาเป็นพวกข้าวที่ไวต่อแสงครับ เขาเป็นข้าวที่ การเจริญเติบโตขึ้นอยู่กับแสงครับ และนี่ก็ เป็นอีกบทเรียนที่ทำให้ผมรู้ว่า ผมควรจะต้องทำมะลิเดือนไหนครับ แล้ว การทำมะลิการใส่ปุ๋ยข้าวมะลิผมก็แนะนำให้ใส่สูตรนะครับแล้วก็ใส่ ให้น้อยที่สุดครับเช่นไร่ละ 5-10 กิโลนะครับ แต่ใส่เป็นจำนวน2ครั้งนะครับอย่าใส่มากกว่า 5-10 กิโลนะครับ เพราะข้าวมะลิ105เป็นข้าวที่หาอาหารเก่งมากครับ หรือขึ้นอยู่กับแสงเลยครับ ถ้าเราอยากจะได้มะลิ ที่ได้จำนวน เยอะต่อไร่ เราก็ควรจะ ทำให้มะลิ ต้นเตี้ยให้ได้ครับถ้าเราทำไม่ได้ผลลัพธ์ก็จะเป็นดังภาพที่ผมให้ดูเป็นภาพท้ายๆนี่แหละครับ คุณลองสังเกตตรงที่ดอนๆน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างหรือยาปุ๋ยถึงบ้างไม่ถึงบ้างคุณลองสังเกตดูครับ เม็ดข้าวน้อยแต่เต็มทุกเมล็ดครับ ความสมบูรณ์ตรงนั้นดีกว่าที่ที่มีน้ำแช่หรือน้ำขังหรือที่ลุ่มที่ล้มหรือใต้โคนต้นไม้หรืออะไรที่เฟื้อใบเขียวเราดูสวยแต่จริงๆแล้ว ไม่สวยหรอกครับถ้าชอบก็ขอบคุณมากครับ